เอ้า เฮ็ดหยัง
เฮ็ดชุด แม่นหยังเอื้อย
ว่าสิมาชวนไปกินข้าวซะเด้เดี๋ยวนี้
บ่ว่าง บ่ว่าง เฮ็ดชุดอยู่
ชุดผู้ใดคือสวยแท้ มีฮอดขน
ชุดครูโอมบ้านเขืองร้อยเอ็ด
ฮะ
ชุดครูโอม
ชุดแม่โอม
จ้า
ผู้ใดตายคือตัดชุดดำ
ชุดแดนเซอร์ บ่แม่นชุดไผตาย
ว่าติ ว่าคนตายซั่นดอก
งามบ่
ที่แรกกูก็ว่างามอยู่นั่นล่ะ แต่พอว่าเป็นชุดแม่โอม กูเซางามแล้ว ว่าหั่นกูเว้าเล่นเด้อ อันนี้ก็แม่นติ
แม่นเบิด หาชุด
เนี่ย
เออ
อุ๊ย ตัดชุดล็อกจ๊อกแลกแจ๊ก บ่แม่นเอาไปร้อยใส่ติสู
ว่าให้เด็กน้อยใส่ มันบ่ได้ใส่เอง
แม่นดอก ก่อนเด็กน้อยสิใส่กูว่า เอาไปฮอดนี่ก็ล็อกห้องแน่นๆแล้ว ร้อยใส่ละบาด เปิดลมพัดตึงมานี่
มาว่าเราคักแท้
ฉันบ่มักลาว
เป็นหยังเจ้าคือบ่มักลาว
ฉันบ่มักซื่อๆนี่ล่ะ ฉันซังลาวเอาผัวเด็กน้อย
เว้าปานเจ้าของบ่เอาผัวเด็กน้อย
อ้าว กินเด็กแล้วอมตะ
เออ เว้ากันสิคือกันนั่นล่ะ
เว้าอยู่ดีเดียวนี่นะ แม่โอมพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ อยู่เลาะหน้าโรงพยาบาลไทยพะโล้อยู่พุ้นเด้
โอมนี่ติ
เออ
บ่แม่นโอมพุ้นติ
ว้าย โอมนั่น ไผสิไปกล้าว่าให้เรา
โอ้
เขาลบเราคือท่องศาสตร์
เขาโลกคักเนาะ
กูว่าสิว่าพระนั่นล่ะ